ซินแสบาร์โค้ดชีวิตดูดวงรายวันแบบเจาะจงให้คุณฟรีทุกวัน คุณสามารถเปิดอ่านภาพรวมดวงรายวันของคุณได้ฟรีวันละหนึ่งครั้ง หากต้องการดูเจาะจงเฉพาะเรื่อง คุณสามารถเลือกดูได้ เก้า เรื่องสำคัญยอดนิยม หนึ่ง โชคลาภ สอง การงานการเงิน สาม การเรียนผลสอบ สี่ ความรัก ห้า ครอบครัว ลูกน้องบริวาร หก สุขภาพ เจ็ด การเดินทาง แปด คดีความ เก้า คนหาย ของหาย โดยใช้ หนึ่ง เครดิตต่อ หนึ่ง เรื่อง หรือเพียง สาม บาทเท่านั้น เครดิตไม่มีวันหมดอายุ ใช้เปิดดูตอนไหนก็ได้ที่คุณต้องการ มี สาม แพ็กเกจให้เลือก สาม เครดิต เก้า บาท ใช้ได้ สาม ครั้ง เจ็ด เครดิต สิบเก้า บาท ใช้ได้ เจ็ด ครั้ง สิบห้า เครดิต สามสิบเก้า บาท ใช้ได้ สิบห้า ครั้ง หรือถ้าคุณมีคะแนนสติสามารถใช้ซื้อเครดิตแทนเงินสดได้ทันที ซินแสบาร์โค้ดชีวิต เปิดทุกวัน มีสติกับทุกเรื่องได้ทุกวัน